รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่ APCO ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก APCO จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการ
ใช่ทำงานมอง
มอง
เพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้า 9 โมงยัน 3 ทุ่มเกือบทุกวันนะคะ
โอ้โห9 โมงถึง3 ทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
กลัวตกงานไหมฮะ
กลัวค่ะ
กลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะ
<laughs> ค่ะ
แต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีในการวุ้นในตาเสื่อม
ก็ วุ้นตาเสื่อมใช่ค่ะ
แล้วท่านให้การรักษายังไงฮะ
ก็ ตอนไปหาเนี่ยไปหาถึง2ครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ำตาหยอดยาขยายม่านตาค่ะเพื่อตรวจดู
อืม
พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมแต่ว่าไม่ได้ให้ยาแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อนแล้วก็มีหยักใยนิดนึง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีก2อาทิตย์ตัวหยักใยมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษาหมอบอกว่าก็ไม่มี ให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันทีแสดงว่าเริ่ม้
โอ
มีอาการของ จอประสาทตาเสื่อม
อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มีใช่ค่ะ
<laughs> จะทำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วยพอได้มารู้จัก งานวิจัยของ APCO นะคะตอนนี้ก็มี เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไป5วันนะคะตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป 50% เลยอะค่ะ
5วันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
5วันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ 50%
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
ไม่ตกใจอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของ APCO อะค่ะแล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆมีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะแล้วมีการทดลองแล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
อ๋อ ครับ จาก5วันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลย15วันนะคะก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลยถ้าไม่แล้วถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักใยก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเดิม
ทำงานตามปกติเช้าถึง3
ค่ะ
ทุ่มเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แต่สายตานี่กลับมา
คือตัวใช่แจ่มใสขึ้นค่ะที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตาแต่เดี๋ยวนี้
แจ่มใสขึ้น อืม ครับ
อาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะ
ค่ะใช่
ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮะ
ก็ตอนที่เป็นนะคะมันก็มีหยักไย่มันเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมาในตา เมื่อ13ปีที่แล้วเริ่ม
อยู่ดีๆมันก็โผล่มาเลย
มาเองเลยค่ะ คือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอดีกว่า
อืม
เพราะว่าสายตาเราต้องใช้ใช่ไหมเรา
ครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตา เป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
ครับ
มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไง
อืม
คุณหมอบอกว่า มันไม่มียารักษา คุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการ ให้เราไปดูแลเอง
ก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัย
ไม่คิดค่ะ เพราะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน
ใช้งานสายตา เพราะว่า ดูโทรศัพท์เล่น
ก็ใช้สมาร์ทโฟนเยอะ
โทรศัพท์เยอะด้วยแล้วก็ นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
ค่ะ
กังวลเลยไหมฮะ
กังวลมากค่ะ เป็นอะไรที่กังวลมา10 กว่าปี คุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงวัยมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้น เพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่ม
ไม่มีทางออกสำหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะ พักสายตา ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็หาคำตอบ
ใช่ หาค่ะหาค่ะค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะไม่เจอ
ไปพบคุณหมอเนี่ย3โรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยช่วงเดือนสิงหา
ครับ
มันมีปัญหามากขึ้นหยักใยเนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลย
อืม
แล้วก็ไอ้ตัวจุดดำๆเนี่ยมันเป็น10กว่าจุดทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าแลบแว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 บ
เขาบอกมีแป๊บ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 ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นค่ะ เพราะว่า
ทั้งที่ในการรักษาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ แล้วช่วงที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมาก
ครับ
แล้ว ฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวัน
อืม
ก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่ 31 สิงหา
ครับ
ค่ะ ทานมาประมาณสัก1อาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยักใยอะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอ้จุดดำๆนะคะ ที่มันมีเป็นสิบสิบอะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ดีใจอะค่ะ
เออเออ
ว่าอุ๊ยมันลดลงเยอะมากเลย
แล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหา
ปลายสิงหาก็คือ31สิงหาใช่ไหมคะพอ1อาทิตย์เนี่ย วุ
เริ่มเห็น้
นจางลง
อ่า
จางลงแล้วก็น้อยลง
ไอ้หยักใยจางลง
จาก ไอ้ตัวจุดดำๆก็
จางลง น้อยลง
ลงค่ะไอ้ตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ย13วัน14วันก็ไม่หายแล้วค่ะ
ก็หายเลย โอ้โห
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
พอเวลาเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะ
มันจะเคืองเคืองนึกนึกอ๋อมันนึก
มันไม่ มันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราได้
มันกรอกตาไม่ได้
มันเหนียวพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของ
ถูกไหมฮะ
APCO นะคะ ตาลื่นใสเลยแล้ว
อื ม
ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะ เนี้ย
ครับ
แป๊บๆตลอดเวลา
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สังเกตตัวเอง ก็คือ เดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมคะมันกลางแดดแจ้งๆเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาอย่างเงี้ยแล้วก็หันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยแต่แรกเราสงสัยแล้วก็หันไปมอง
ครับ เออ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 
อ้าว เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้
เราก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออเออสู้แสงไม่ได้
พอเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองแล้วก็มามองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อะค่ะ
เออ
แสงสู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมาก
อืม
ทั้งแสงไฟแสงแดด สู้ได้นี่มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาว
ครับ ครับ
300
อืม
สังเกตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็
ครับ
จังหวะที่เรานั่งดูเนี่ย
ระยะมันพอดีอยู่แล้ว
มันก็ พอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
เบลอๆหน่อย
เบอร์แต่ตอนเนี้ย ระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะ
นี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ HD เลยฮะเออค่อยคุ้มหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะดีใจมากๆที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ครับ เอาล่ะขอบคุณมากครับสำหรับประสบการณ์ดีๆขอบคุณคุณกนกพรนะฮะ
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย
มีความสวย
สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่ APCO ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง 4 สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก APCO จึงได้จัดงาน เปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
วุ้นตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมครับว่าอาการเป็นยังไง
ค่ะได้ค่ะประมาณเดือนมิถุนากรกฎานะคะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่า มีอะไรมันเหมือนมีมดดำอะค่ะ
อืม
มาอยู่ตรงแถวแถวเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอ๊ะมันเป็นอะไรนะตรงเปลือกตาแถวแถวเนี้ยมันลอยๆอะค่ะการมองของเราเนี่ยมันเหมือนกับแบบมีมดตัวดำๆเล็กๆเนี่ย
ในการมองของเรานะฮะ
ลอยอยู่แถวเนี้ยแล้วเราก็เผลอจับ
เคลียร์ก็ไม่ออก
เอ๊ะทำไมเราจับไม่ออกค่ะ
ล้างตาก็ไม่ออก อ่า
<laughs> แล้วก็ไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอขยายม่านตาแล้วก็บอกว่าวุ้นตาเสื่อม
ไปหาคุณหมอเลยไหมครับ ครับ บอกสาเหตุไหมฮะ
ก็การใช้งานของเรากับสว อายุมาก
คือ คุณหมอหลายท่านก็บอกนะฮะว่าพอวุ้นในตาเสื่อมนี้ก็มาจากการที่อายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
คือมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราต้องใช้สายตาทุกวัน
ค่ะ
มันก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่เราต้องใช้มันทุกวันน่ะ
ค่ะ
ยกเว้นพักผ่อนอย่างเดียวก็คือตอนนอน
เล่นโทรศัพท์แล้วก็คอมอะค่ะ
อ๋อใช้คอมพิวเตอร์
แล้วตอนหลังก็เริ่มพอรู้ว่ามีอาการนี้ก็ห่างๆไปแล้วก็หลังจากที่ไปพบคุณหมอแล้วนะคะ
อืม ครับ
อีกสักประมาณ2 สัปดาห์3 สัปดาห์เนี่ยคุณต้นมีอาการตัวนี้อีก การแสบตามากตาแห้งมันแห้งมากแล้วมันแสบโอ้โหใจเสียเลยตอนนี้
คือเวลาที่เรากรอกตาไปมามัน
ค่ะ อยู่เฉยๆมันก็แสบแล้วคุณต้นมันแห้งมากคุณหมอให้น้ำตาเทียมมาหยอดช่วงนั้นต้องหยอดทุกเกือบไม่ถึง10
อ๋อ
นาทีต้องหยอดแล้วค่ะ
อืมอืม
ต้องหยอดทีมากเลยแล้วก็ใส่แว่นกันแดด
คือคุณหมอจะให้เฉพาะน้ำตาเทียม
ใช่ค่ะ
ไม่มียา
ไม่มีค่ะหลังจากนั้นสัก2
อืม
สัปดาห์3 สัปดาห์เนี่ย
ครับ
อาการแสบตาแล้วก็ตาแห้งเนี่ยมากขึ้นถึงกับแสงนีออนอย่างเงี้ย
อ๋อ อือฮะ
ทนไม่ได้ต้องใส่แว่นกันแดด เข้าบ้านนะฮะ
ครับ
กลางคืนเจอแสงนีออนต้องสวมแว่นกันแดดแล้วก็ ช่วงนั้นแว่นกันแดดแล้วก็มีแว่น เนี่ย
อ๋อเลนส์ปรับแสง
มันจะปรับแสงก็
อัตโนมัติเลย
ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันเนี้ย
คือมันจะเคืองตาอยู่ตลอด
เครื่องตาแสบมากค่ะ
สู้แสงไม่ได้
สู้แสงไม่ได้ปกติจะเป็นคนขับรถเยอะค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมพอดี
อืม
กลับมาเนี่ยขับรถกลับมาก็เหมือนกับว่าเราต้องอาศัยความชำนาญนะ เราก็วิ่งช้าๆเดานิดนึง
ใช้เดาเหรอ โอ้โหอันตรายเออ
มันก็เสี่ยงเหมือนกัน ใช่ไหมฮะแต่ก็จะทำไงได้เราก็อาศัยแว่นเนี่ยเนาะ แล้วก็น้ำตาเทียม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะถ้านานไป
มันจะเป็นมากขึ้น
มันจะบอดด้วยซ้ำถ้าเราดูแลไม่ดีถึงกับว่า
ใช่เพราะว่า
ใจไม่ดีแล้วคิดว่าเฮ้ยเราใกล้แล้วเหรอ อายุไม่เท่าไหร่เองนะ
<laughs> คือใกล้ในที่นี้หมายถึงว่าใกล้จะมองไม่เห็นใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
เสร็จแล้วก็เผอิญมาพบเป็นผลงานการวิจัยของ APCO อ่ะคุณต้น
ครับ
2 สัปดาห์ เอ๊ะเราลืมหยอดน้ำตาเทียมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
อืมอืม
มันเหมือนมันชุ่มชื้น
อืมอืม
มันไม่ระคายเคืองเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วแว่นกันแดดก็ทิ้ง
อืม
แล้วมีอยู่ครั้งต้องขับรถไประยองเป็นเวลากลางวัน
ก็ไปเลย
ก็ไปเลยแว่นกันแดดก็ลืม
เออ
ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อย
คือมันเหมือนกลับมาเป็นสภาพปกติ
ๆก็ ปกติ ฮ่า
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว อย่างนั้นนะคะ
เออ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่ขับกลางวันนะฮะเผอิญช่วงนั้นคุณแม่มีปัญหา
ครับ
ต้องตีรถไปกลับระยองกรุงเทพอะฮะ ภายในวันเดียวเลยประมาณ 2 ทุ่ม
ครับ
ต้น ก็ อยากทดลองตัวเองเหมือนกัน
นี
ว่าหลั่งจากการใช้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเดิมที่ว่าไปปฏิบัติธรรมคือช่วง6
ต้องพิสูจน์ละอา
โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ครับ
ขับรถเนี่ย เดาสุ่มมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
นี่เราจะต้องกลับขับรถกลับระยอง
ครับ
2 ทุ่ม
อืม
มอเตอร์เวย์เนี่ยวิ่งไปเลย
ทางไกลด้วยนะ
ทางไกลด้วย
เออ
ก็เอ๊ะถอดแว่นเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเราถอดแว่นเนี่ยมันดีกว่าใส่แว่น พอถอดแว่นปุ๊บก็
<laughs> แว่นสายตาป่ะฮะ
แว่นสายตา
แว่นสายตานะฮะเออ
<laughs> แว่นสายตาอันเก่าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็อ่ะลองขับไปก็โอเคนะความเร็วก็ใช้ได้
อืม
รวดเดียวเลยถึงระยอง
โอ้โฮ
ระยองตะเข็บจันทบุรีด้วย
โอ้โฮเกือบ3ชั่วโมงกว่านะครับเออ
ค่ะ จริงๆมันต้อง3 ชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยขับได้ แล้วก็ไปถึงบ้านเนี่ยประมาณออกจากนี่2 ทุ่มไปถึงประมาณ5 ทุ่ม
อืม
ถามว่าดวงตาเราน่าจะแสงเนี่ยปกติแสงไฟรถที่สวนมากับแสงสว่างต้นเสา
ครับ
เราแยกไม่ค่อยออก
อืม
โอ้โห มันมหัศจรรย์นะ
ใสเลยนะ
มันมองรู้ว่าเอ๊ะนี่แสงจากเสาไฟฟ้าอันนี้แสงจากรถยนต์
ปิ๊งเลยนะ
ค่ะไม่
อืม
มันมหัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆค่ะ
อื มๆๆได้ไปตรวจตาหลังสุดหลังจากที่ได้ทดลองงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ไม่อยากอวดเลยแว่นอันนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นแว่นนี้
เสียตังค์เพิ่มสิ
เสียตังค์เพิ่ม อันนี้ยาว
<laughs> แต่เป็นการเสียตังค์ที่ยิน
200
อืม
อันนี้เหลือ150แล้วไม่ต้องปรับแสงเห็นไหม
โอ้นะเออๆ
ไม่อยากอวดเห็นป่ะ <laughs> นี่คือ
คือ สะดวกขึ้น
ค่ะ
สายตาดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
เออ
เราไม่อยู่ในโลกมืดต้องใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ๆๆๆนะครับก็มันเคืองตามันเลยต้องใส่ไอ้ที่ปรับแสง
เครื่องตา ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพตาที่แข็งแรงนะครับเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma APCO Cap คือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย TNF alpha หรือ anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไปของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังว่าเราต้องไม่ให้มีการ ลดสารที่ ทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน ลงไปมากเกินไปเพราะวิธีการตรงนี้เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า APCO Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา interleukin 18 ไม่ใช่เป็นสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมอย่างเดียว แต่มันเป็นสารซึ่งมี 2 ฟังก์ชัน 2 หน้าที่นะครับ มาถ้าไม่ทำมันอาจจะเป็นประโยชน์อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่ามันเป็นประโยชน์ยังไง ถนอมดวงตา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด APCO Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป 15 วัน มันจะมีการลดลง 18% 17% 23% 45% และ 52% สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50% ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราเราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่มแอปโกไอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย
มีความสวย
สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คำตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปครับที่บริเวณชั้น 30 ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 026464800 หรือสายด่วน 1154 และก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.bim100.com ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ